สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ลุงจะพามาทำเมนูยำส้มโอใส่ปลาร้า สูตรนี้ทำง่ายๆ รสชาติทั้งแซ่บแล้วก็นัวน้ำปลาร้า ใครกินก็ต้องติดใจแน่นอน ไม่รอช้าเข้าไปรับชมขั้นตอนในการทำกันได้เลยค่ะ มาดูในส่วนของวัตถุดิบกันก่อนนะ วัตถุดิบหลักของเราก็จะเป็นเนื้อส้มโอแม่ลุงแกะเตรียมไว้แล้วนะคะ มีหอมแขก พริกขี้หนู มะนาว น้ำปลา ผงชูรส น้ำตาลปี๊บ น้ำปลาร้านะคะ พริกป่น ถั่วลิสงคั่ว กุ้งแห้ง นำพริกขี้หนูกับหอมแขกนะคะ มาหั่นเตรียมไว้แม่ลุงก็จะหั่นในส่วนของพริกขี้หนูก่อน ความเผ็ดก็ปรับเอาตามชอบ จากนี้นำหอมแขกมาหั่นต่อเลยค่ะ แม่ลุงจะไม่หั่นหอมแขกชิ้นใหญ่จนเกินไปนะ ขั้นตอนในการยำส้มโอนะคะ ก็ใส่เป็นน้ำตาลปี๊บลงไป ในส่วนของรสชาติก็ปรับตามรสชาติที่เราชอบกินได้เลยค่ะ ตามด้วยผงชูรส น้ำปลา แล้วก็น้ำปลาร้า เนื่องจากว่าเขาเป็นยำนะคะแม่ลุงจะบีบน้ำมะนาวใส่ลงไปด้วย คนเครื่องปรุงให้เข้ากันให้น้ำตาลปี๊บละลายดีซะก่อนค่ะ หลังจากที่เครื่องปรุงต่างๆเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะคะ ก็ใส่เป็นพริกป่นลงไป ความเผ็ดก็ปรับเอาตามชอบ แม่ลุงจะไม่ใส่พริกป่นเยอะไปนะคะ เพราะว่าเรามีพริกขี้หนูซอยอีก ใส่เนื้อส้มโอลงไปได้ตามชอบ กุ้งแห้ง แล้วก็ถั่วลิสงคั่ว ถ้าถั่วลิสงคั่วใหม่ๆเนี่ยยิ่งหอมนะคะ ทุกคนแนะนำว่าให้ซื้อมาคั่วเองจะดีกว่า สุดท้ายใส่เป็นหอมแขกซอยแล้วก็พริกขี้หนูซอย คลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน แล้วก็ชิมรสชาติได้ตามชอบเลยนะคะ ขาดเหลืออะไรก็ปรุงเพิ่มได้ เสร็จเรียบร้อยแล้วไปตักใส่จานเสิร์ฟกันเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะสำหรับเมนูยำส้มโอใส่น้ำปลาร้านัวๆ สูตรนี้ทำง่ายมากๆ รสชาติแซ่บเผ็ดนัวนะคะทุกคน ยังไงก็ลองเอาไปทำตามกันดู ฝากกดติดตามเพจแล้วก็ช่อง YouTube เป็นกำลังใจให้กับแม่ลุง ช่องครัวกัณฐมณี Channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ